สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในสารคดีเฉลิมพระเกียรติวันนี้เสนอตอนสายธารพระเมตตาแห่งพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าชาวประชา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงประชาเสมอมา นับตั้งแต่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์พระองค์ทรงทราบถึงความเดือดร้อนและความเป็นอยู่ของพสกนิกรที่ยังคงต้องการความช่วยเหลือในด้านต่างๆทั่วทุกภูมิภาคทรงประกอบพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่องทั้งในการสาธารณสุขการสาธารณูปโภคการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกร โดยทรงน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ สะท้อนถึงพระราชปณิธานอันมุ่งมั่นแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อจะสืบสานรักษาต่อยอดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประสบกนิกรชาวไทยอย่างต่อเนื่อง สำหรับความหมายของหลักการทรงงานทั้งสามประโยคได้แก่สืบสานนั้นหมายถึงการนำองค์ความรู้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาสืบสานในการทรงงาน ส่วนรักษาคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลรักษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้เกิดความยั่งยืน และต่อยอดคือการสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้สัมฤทธิ์ผลตามพระราชประสงค์ ดังนั้นเพื่อให้ประสบกนิกรชาวไทยทุกคนมีความอยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามและทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของพสกนิกรและทรงให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องในทุกโอกาส ทั้งยังทรงตั้งพระราชฤทัยที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถในการบำรุงขวัญกำลังใจของพสกนิกรอย่างแน่วแน่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขด้วยน้ำพระราชฤทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่จะทรงช่วยบรรเทาความทุกข์ยากลำบากให้แก่ประสบกนิกรของพระองค์ และทุกครั้งเมื่อประเทศชาติเกิดภัยพิบัติและสถานการณ์โรคระบาด รวมไปถึงความเดือดร้อนในทุกๆด้าน และทุกครั้งเมื่อความทุกข์เข็ญทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาทเมื่อใด พระองค์จะมีพระมหากรุณาธิคุณในการพระราชทานความช่วยเหลือและแก้ปัญหาความเดือดร้อนเสมอมา อันจะเห็นได้จากท้าทรงเป็นดั่งสายธารน้ำพระราชฤทัยประพรมหัวใจของประสบกนิกรชาวไทยทุกดวงให้คลายความทุกข์ยากลำบากในยามขาดแหล่งพักพิงไม่มีที่อยู่อาศัย พระองค์ได้พระราชทานบ้านให้กับนางสาวภัทรวดีการรัตน์ประสบนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่เดือดร้อนจากการไม่มีแหล่งที่พักอาศัยและมีภาระในการดูแลผู้พิการซึ่งสมาชิกในครอบครัวต่างร่วมกันมุมานะพยายามในการประกอบอาชีพและช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันแล้วแต่ยังไม่เพียงพอกับภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจึงนำเรื่องขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเปรียบเสมือนร่มโพธิ์ทองของประสบกนิกรชาวไทย และเมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงทราบถึงความเดือดร้อนของประสบกนิกรอย่างแสนสาหัส ด้วยพระเมตตาและทรงห่วงใยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างบ้านหลังใหม่เพื่อให้มีที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงซึ่งการดำเนินการก่อสร้างบ้านพระราชทานหลังนี้ได้รับความร่วมมือจากจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน อันแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจกันจนทำให้เกิดผลสำเร็จ สมดังพระราชปณิธานทรงก่อตั้งโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าสมัครใจช่วยเหลือผู้อื่นยอมสละเวลาแรงกายแรงใจและสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ จากพระมหากรุณาธิคุณนานับประการแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจและทรงเป็นร่มโพธิ์ทองปกเกล้าปกกระหม่อมของพสกนิกรที่แผ่ไปทั่วราชอาณาจักรไทยคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พสกนิกรมีความอยู่ดีกินดีสมดังพระปฐมบรมราชโองการพระราชทานแก่ประชาชนชาวไทยความว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป